สวัสดีครับนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผมพบกับผมนะครับ BOBO Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาตกปลานะครับผมที่แม่น้ำเจ้าพระยาเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็คือเปลี่ยนหมายใหม่จากหมายคลองนะครับผมมาเป็นสายแม่น้ำเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีพวก ปลาตะโกกตะเพียนหรือว่า ปลาสายขาวต่างๆจะได้ตัวไหมนะครับผมเดี๋ยววันนี้มารอลุ้นกันเลยนะครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยนะครับโอเคครับ สวัสดีครับสำหรับช่อง BOBO Channel นะครับวันนี้เราก็มาถึงหมายเรียบร้อยนะครับผมสำหรับทีมงานของเราวันนี้นะครับผม จะมาออกตามหา ปลา
ปลาแม่น้ำเจ้าพระยา
ถูกต้องครับผม
ไม่ว่าจะเป็นปลาหยังก็ได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาตะโกก
อ่า
ปลาตะเพียนปลาหยังยังสินะเพื่อจะมาทำกับข้าวกินตอนกลางวัน
อ่า
สวัสดีครับ สวัสดีกับช่อง BOBO Channel นะครับมื้อนี้เรามาอยู่ที่หมายเด็ดนะครับ
จัดไปครับผม อ่า
หมายต้นข่อยแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
อ่า
อยู่ที่สามโคกนะครับ อยู่ที่สามโคก เดี๋ยวลุ้นกันครับ
สามโคกปทุมธานีไปดูหมายกันเลยครับผม
บรรยากาศแจ่มๆ
บรรยากาศดีนะครับผมช่วงเช้าๆนะครับผมยังไม่มีใครมานะครับผม นะครับ บรรยากาศหมายนี้ก็ถือว่าเป็นหมายดังนะครับผม หมายดังเนาะนะครับผม ก็บรรยากาศดีนะครับผม เจ้าพระยานะครับผมอันนี้ผู้สังเกตการนะครับพูนพานอนุชิตไปยืนสังเกตการ
หนู
เป็นสีโล่งน้ำเนาะ <laughs> เอาละครับผมเดี๋ยวรับชมกันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวลงเบ็ดอุปกรณ์ให้ก้อนนะครับผม
มามาทำเห็นไหมมัน ด้วยนี่ลูก
เอาละครับผมสำหรับ มื้อนี้นะครับผมก็ลงเบ็ดแล้วเรียบร้อยนะครับผม นะครับ ลงเบ็ดอยู่ที่ สี่ขั้นนะครับผมฟังนี่สี่นะครับผม ฟังนู่นก็อีก สองขั้นนะครับผมสำหรับพานทัดเนาะ นะครับผมเดี๋ยวมาล่อรุ่นผลงานกันเลยนะครับผมว่าสิมีโตบอนะครับผม จัดไปครับผมเดี๋ยวรอรุ่นกันเลยครับ เอาละครับ
เชือกไปมัดแล้วเนี่ยนะ
ในช่วงรอเวลานะครับ ลงค่ายดักกุ้งนะครับผม ลงค่ายดักกุ้งนะครับผม
ไป
ดักกุ้งนะครับผม
นี่คือ เข้าไปที่เรียกเลยครับมาหมักมวน
<laughs> ดักกุ้งพร้อมนะครับ ผมทั้งตกปลาทั้งดักกุ้งนะครับขาได้กุ้งมาส่วนหนึ่งก็สิเอามาเป็นเหยื่อตกปลามานะครับ ผม เดี๋ยวรอลุ้นกันไปครับผม เอาละครับสำหรับพานอนุชิตนะครับ ผมเพิ่นก็สิเตรียมการใส่กุ้งนะครับ ผม ทำอุปกรณ์ใส่กุ้งนะครับ อ่า เป็นไงพานอนุชิตวันนี้พอจะได้ตัวกุ้งไหม
น่าจะได้ปลาก่อน
น่าจะได้ปลาก่อนใช่ไหม โอเคพานอนุชิตบอกว่าน่าจะได้ปลาก่อนว่างั้น จัดไปครับเดี๋ยวรอลุ้นกันครับ ในช่วงรอปลากินเหยื่อนะครับ ก็เดี๋ยวชมบรรยากาศเรือไปก่อนแล้วกันนะครับผมบรรยากาศโดยรวมแล้วก็ถือว่าอากาศดีนะครับผมบรรยากาศดีนะครับผมสำหรับวันหยุดนะครับผมก็ได้หลายๆคนนะครับสำหรับ นักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็ ถือว่าโอเคครับผม นอนไม่หลับครับวันไหนถ้าไม่ได้ออกหมาย ถ้าไม่ได้ทะเลาะกันกับเมียก็ถือว่าไม่ใช่นักตกปลาแล้วครับผมโอเคครับผมจัดไป ฮ่าฮ่าครับผมอย่าไปเครียดซีเรียสครับผมกับการตกปลานะครับผมแต่ไม่ได้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ครับพานแง่บอกว่าแก้วจัดไปครับ
ใส่มุ้งดักปลาซิวไว้อยู่หมองนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งครับ
อ่า
เอ้ยหลังนี้มันเป็นเงียบๆใส่ไว้ทั้งหมดสามหลังเนาะ
อ่าเดี๋ยวเบิ่งกันครับผม
เดี๋ยวเบิ่งหลังนี้กัน
หากินแบบวิธีสารบ้านๆเฮานะครับผมแบบไม่ง่ายหาง่ายกินง่ายอยู่ง่ายนะครับดักปลาซิว นะครับผม มีปะครับมีปะ
โอ้ย ซิ่วอีหลีวะหลังนี้นะ
ปลาซิว
ขึ้นปลาซิ่วคักๆเลยเหรอซิ่วน้อยๆเลยเหรอนี่
<laughs> ปลาซิวหน่อยนะครับผม
เดี๋ยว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 ง่ายง่าย ง่ายไปไว้มองพุ่น
บ่หมานนะครับผม ง่ายไม้ไหมนะครับ อันนี้ครับที่
มองพุ่นนั่น
ที่ได้มานะครับผม
มองพุ่นน่ะปลาซิ่วหลายกว่า
ย้ำมาเรื่อยๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูหลังไม้ครับผม ไปเบิ้งหลังที่สองครับผม นะครับสีมานบอเนาะนะฮะเดี๋ยวลุ้นกันครับ ข้าใหญ่ไปก็ลงไปยามเนาะครับว่าหมานก็คือใหญ่ไม้ไม้นะครับผม เป็นได้ครับผม
บ่คือบ่คือ
บ่คือเก็บครับผม
โอ้ย
เดี๋ยวไป ลงไม้ไม้กันเลยครับผม
พุ่นน่ะ
วางเปล่านะครับผมโอเคครับ
ชัดเจน
เดี๋ยวมายามหลังที่สามนะครับผมว่าสิมีโตบอนะครับผม
หลังนี้ชัดเจน
นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับผมหมายที่สามนะครับปลาซิวเนาะ นะครับ อันนี้ใส่ไว้ข้างแม่น้ำเนาะครับเมื่อกี้ไปใส่ในคลองเนาะ มีตัวบ่ครับผมมาลุ้นกันเลยนะครับ
โอ้ย
วางเปล่านะครับผมมาปลาพอกินนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยววางแผนกันไหมนะครับผม
เกือบตกน้ำ
มาแล้วครับพานใหญ่มาแล้วครับ จัดมาแล้วเว้
ท่านพันโบ
ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สองตัวแรกครับผม
ไม่ทำให้ผิดหวังเลย
สองตัวแรกครับของมือครับ จัดไปครับผมแก้ว มาแล้วครับพานใหญ่ครับผม พานใหญ่มาแล้วครับผมโอ้โห ปลาตะโกครับผม มาแล้วมาแล้วเว้ยถ่าตั้งโดนตั้งนาน
สุดยอดเลยป่า
ว่าฉีมาได้เนาะครับผมโอ้ยสุดยอดครับจัดไปครับกับเขา มาลุ้นกันนะครับ ผมมาลุ้นกันนะครับ พานใหญ่พานจิตนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยนะครับ
อยู่ไหม ผมว่าอยู่นะเพราะว่าเหมือน
อ่า
ตึงมือผมอยู่เมื่อกี้
มาเบิ่งครับผมผลงาน เจ้าพญาเฮา นะครับอยู่บ่อยู่ครับผม เดี๋ยวรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ
อยู่ไหม อ๋อนายก็กลัวด้วยเฮ้ยแต่มันเมื่อกี้มันลากคันไปเลยนะ เฮ้ยมันลากหัวไปเลยนะ
อ่ามารอลุ้นกันนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับผมเราชมคลิปกันไป พร้อมๆกันนะครับผม อ่าโอเคครับตะโกกครับผมถือว่าโอเคครับผม
เติมเติมแต่งกัน
ถือว่าสวยงามครับผมจัดไปครับผมหาจิต สวัสดีครับมาเบิ่งกันเมนูสุดท้ายนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ อ่า
มาไทยอ่ะ
หมกหม้อนะครับผมเอ้ยหอมๆนะครับผมแซ่บๆน้ำกันครับผม
เอ้ยตักไว้ให้ให้ให้ถ่ายก็ได้
จัดไปครับมื้อนี้สำหรับ BOBO Channel ปลาบ่ได้ก็กินปลาซิวเลยนะครับที่เฮาลงไข่ไว้นะครับ โอเคครับจัดไปครับผมแซ่บๆครับจวด
ไอ้สามตัว
มาเบิ่งพานคำพานนะครับเพิ่น รังสรรค์เมนูนะครับ ผมพานคำพานเฮ็ดหยังครับผม
ลาบปลา
ลาบปลานะครับ ผมแซ่บๆน้ำกันนะครับ ผม ปลาหน่อยปลาหลายก็คือปลาคือเก่านะครับ ผมเดี๋ยวจัดไปนะครับ ผมรับชมผลงานกันไปเลยครับ
ลาบปลาซิว
อันนี้นะครับ สำหรับพานคำผานเพื่อรังสรรค์เมนูนะครับลาบปลาห้อนครับผม
กินฮอตกั้งครับผม
กินฮอดกลางนะครับเนี่ยครับพาน
จะกินฮอตกั้งครับ
พานอนุจิตบ่เห็นหยังครับ ผมตอนเนี้ย
เมาอย่างเดียวครับ
เออ เปลี่ยนเงี้ยครับผม โอ้มีประโยชน์อยู่เปลี่ยนเงี้ย โอเคนะครับ ผมเดี๋ยวรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ผมลาบปลาของเรา จัดไปครับ
จวด
อ่ะ สวัสดีครับสำหรับมื้อนี้ก็มาตกปลาแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกับเขาวเฮาเลยนะครับ ผมบรรยากาศดีๆครับพานใหญ่เห็นหยังกินครับมื้อนี้ครับ
วันนี้นะครับที่มานำเสนอเมนูสุดพิเศษอีสานบ้านเฮา
อ่า
แซ่บๆ แซ่บแซ่
จัดไปครับผม
บเทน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 
ว้าว
มันก็สุดยอดเท่านั้นละพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ต้มเบือง
ตกปลาได้อึ้งครับผมตกปลาได้อึ้งนะ เออตกปลาได้ต้มอึ่ง
ว่าตกปลาแต่ว่าหัง
สุดยอดดีเลยครับผม
ได้ต้มเอือง
เอ้ยมาตรฐานเลยทีเดียวครับผม
สุดยอดมาตรฐานเลยโอ้ย
เฮ้ย
มาเบิ่งใกล้ๆเลยครับมาเบิ่งใกล้ๆสุดอีหลี
นี่ครับผม เฮ้ ยเราเพื่อนนะ
อืม
อึ่งไข่พร้อมเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ้้ยเพื่อนนะครับ
โอ ยนี่ คุณน่ะ
อ่า
สดน้ำก่อนเดี๋ยวจะได้ปรุงเพิ่มบ่
จัดไปครับผม เป็นไงครับรสชาติ อื้อหือ โคตรจะโซฟาเลย
พ่อเลยพ่อเลยพ่อเลยเนาะ
จัดไปครับผม
อืม
โอเคครับ
แมงวันไม่เอา
เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับอ่าลาบปลาของพันคำพานนะครับผม อ่า อันนี้ต้มอึ่งนี่ครับผม กับของเฮา คือเดี๋ยวอยู่แค่นี้แหละครับผมแต่สิ่งที่ขาดบ่ได้กับหมกหมอนะครับเฮ็ดเองนะครับผม
ไหนหมูป่าหมูป่า
โอ้ยหมูปลายังฮ้อนมากนะครับผม
เอาหมูปลาอยู่ไหนอ่ะ
หมูปลาอยู่พุ่นครับนี่หมอครับผมยังไม่ได้จ้างมานะครับผม
เอามา
เดี๋ยวกินข้าวพร้อมๆกันนะครับผม จัดไปครับ
หายยัง
เมนูเพิ่มเติมของเฮานะครับผมก็คือ
ถ่ายอย่างเดียวเลย
ผัดเผ็ดหมูปลานะครับผม
เอามา
แซ่บๆเหมือนกันครับผมอาหารโดยรวมนะครับผมครบเซตแล้วจัดไปครับผม ครับพี่น้อง แซ่บๆนะครับ เดี๋ยวกินข้าวน้ำกันแซ่บๆนะครับผมแล้วแล้วเดี๋ยวให้เฮามากินข้าวน้ำกันนะครับพี่น้องเด้อแซ่บๆน้ำกันครับผม
จวดครับพี่น้องเอ้ย
ยอดครับผม สำหรับเมนูอาหารวันนี้ก็ แซ่บๆน้ำกันครับผมสำหรับแม่น้ำเจ้าพระยา
ผัดเผ็ดหมูป่าเอาเรื่องไงพี่ชิกินยากไปไปหนาแล้ว
บ่ได้ปลาหลายนะครับผมแต่ก็ พอได้กินนะครับผมมีเมนูเสริมที่เฮาเตรียมมานะครับผมโอเคครับ
ผู้ใดเฮ็ดบาปแล้วเนี่ยแล้วแล้วกินยากไปไปหนาแล้วมันก่อน
ไปครับ อันนี้นะครับผมสำหรับพิเศษเมนูพิเศษนะคือต้มอึ่งนะครับผม อันนี้อย่าว่ากันนะครับคือคนอีสานส่วนมากเพิ่นก็กินส่วนมากเพิ่นก็บ่กินนะครับอย่าดราม่านะครับผมคือว่ามันเป็นของแซ่บนะครับที่หากินยากนะครับผมอันนี้เด้อ นี่ครับผมไข่เต็มท้องครับ นี่ไงพุทโธนะครับ
ล่ามันก็เป็นอย่างนี้นะ
แซ่บครับผมต่อไปครับ โอเคนะครับสำหรับอ่าทีมงานของเฮานะครับ ผมกินข้าวแซ่บๆน้ำกันนะครับ ผม
แต่ครับ
นี่ครับผม โอ้ยทีมงานเฮาก็
มาครับมาครับ
น่ารักกันทุกผู้ทุกคนนะครับ
กินข้าวแซ่บๆน้ำกัน
ผม
รับประกันความแซ่บเพราะว่ามื้อนี้นะครับ
อืม
มี ผัดเผ็ดหมูป่า ลาบป่าแซ่บๆนะครับ
อ่า
แล้วก็ ต้ม มันต้ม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 
<laughs> โอ้จับหมอพิษ <laughs> โอเคครับผม
ต้มอึ่งนะครับแล้วก็หมกหมอปลาซิวนะครับ
อ่า จัดไปครับผม
ตำมะละกอเด็ดๆจากบ้านทัดกับช่างขาด
อ่าที่ใหม่ของเฮาครับผม
แซ่บ
อ่า สรุปแล้วสุดท้ายท้ายนี้นะครับ ผมสำหรับผมนะครับ ผม BOBO Channel นะครับ ผมขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับทุกๆคนครับผม
ครับผมช่องนาไปออกไม้ไหลอย่าลืมติดตามครับ
สวัสดีครับ โอเคครับผม
ขอบคุณหลายๆครับผม
สวัสดีครับพันทัศน์สวัสดีครับ พันคำพันสวัสดีครับ พันชิตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พิจิตรสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมจัดไปครับผม สวยงามครับ สำหรับบรรยากาศดีๆของเราหลังกินข้าวนะครับ ก็ขออนุญาตปิดคลิปไปก่อนนะครับ เจ้าพระยายังสวยงามเสมอนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชม เข้ามาติดตามสำหรับ BOBO Channel นะครับผมรอบหน้าไปทำคลิปอะไรขอให้ท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ BOBO Channel ช่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมขอบคุณครับ